สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อทุกคนสบายดีตอนสวยๆเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ว่าสิพาทุกคนไปหาซื้อเครื่องเนาะทุกคนเนาะเป็นหาซื้อปั่นเก่าหรือว่าปั่นเก่าอันที่เป็นแบบปั่นเก่าเจ้าภาพหรือว่าเป็นปั่นเก่าแบบแม่เจ้าสาวคืออันคนอ่าแบบสูงอายุที่แบบเพิ่นซื้อออกงานหั้นนะทุกคน แล้วก็ อ่าอยู่ตลาดเช้าเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็เลยได้ลอง search แอปเอิ้นรถเบิ่งเนาะว่าแอปเอิ้นรถเนาะมาอ่ามารับน้องตุ๊กแล้วก็ไปตลาดเช้าเนาะทุกคน แล้วบัดตอนกลับมาจะจ้างรถเมล์กลับมาเนาะทุกคน นี่ซึ่งเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็อยู่ห้องนี่เองเนาะทุกคนน้องสาวซักเครื่องก็อาจจะเสียงดัง <laughs> บรินี่บริเวณห้องของน้องตุ๊กน้องตุ๊กมาอยู่เวียงจันทน์นี่มาอยู่เหิงเนาะทุกคนเนาะคืออยู่ว่าอยู่นานนั่นเองเนาะทุกคน เหิงก็คือโดนโดนนานนั่นเองเนาะเป็นภาษาชำเหนือ เหิงอยู่โดนนาน นี่ก็ท่ารถมารับอีกหกนาทีก็เพิ่นก็สิมารับแล้วเนาะทุกคนเนาะและน้องตุ๊กก็สิไปเลาะตลาดเช้าไปหาซื้อเครื่องหาซื้อหยังนี่แหละ ทุกคนค่าเดินทางก็ได้ตกลงกันในแอปเลยเนาะเป็นอ่าค่าเดินทางคือยี่สิบหกพันกีบเนาะทุกคนเนาะยี่สิบหกพันกีบคือจากที่มารับอยู่ห้องน้องตุ๊กไปฮอดตลาดเช้านั่นเองเนาะทุกคน ตลาดเช้าแล้วก็น้องตุ๊กก็สิคอยอัดคลิปไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะทุกคน แต่มื้อนี้ว่าอันโต้ยว่าสิพาไปสวนเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กคาคือไปซื้อเครื่องแลแล้วก็ค่าอ้ายบวชตอนเช้าแต่ว่าน้องตุ๊กก็ตอนเช้าหั้นก็บ่บ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพราะว่าตอนเช้าหั้นบ่ได้ไปญ้อนเด้อน้องตุ๊กบ่มีรถแต่ว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่แบบได้ซื้อแอปเอิ้นรถมาเนาะคือเอาไปเอาไปซื้ออันเลขได้เด้อทุกคนเลขวันที่หนึ่งเนาะป้ายรถคือสี่หนึ่งศูนย์สี่เนาะทุกคนเนาะซื้อสี่หนึ่งศูนย์สี่อีกห้านาทีฮอดแล้วจ้าบ่รู้ว่าจะเป็นรถแนวเด้อท่ามาเบิ่งท่าติดตามกันเนาะในการใช้แอปครั้งแรกของน้องตุ๊กแอปเอิ้นรถครั้งแรกเนาะอยู่ลาวก็สามารถเอิ้นรถได้คือกันเด้อถ้าว่าหากบ่มีรถขี่บ่มีรถไปไสเนาะตกลงกันได้ทางนี้เลย คือรถแอปมาเราสามารถเลือกรถได้คือเป็นรถใหญ่บ่หรือว่าจะเป็นอันรถรถจักรเนาะซึ่งน้องตุ๊กเอิ้นมาคือเป็นรถจักรเลยทุกคน มาเบิ่งกันว่าความปลอดภัยหรือว่าการไปการเดินทางนี่มันจะเป็นแบบใดเนาะทุกคน คือนี่นะน้องตุ๊กก็มาเวียงก็จะได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลายแล้วเนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กมาฮอดก็ประมาณวันที่หกที่เจ็ดนี่แหละทุกคน ประมาณวันที่หกที่เจ็ดแล้วก็อยู่เรือนป้าสองสามมื้อแล้วก็มาอยู่เรือนป้าอยู่อั่นอ่าห้องแซงอีกสองสามมื้อแล้วจึงย้ายมาอยู่นำน้องนี่เนาะทุกคนเนาะย้ายมาอยู่นำน้องนี่น่าจะได้อยู่นี่เลยทุกคน น่าจะได้อยู่อั่นห้องแถวน้องนี่เลยก็น้องตุ๊กก็มาเรียนมาเรียนอีกนั่นเองเนาะทุกคน มาเรียนเพิ่มทักษะให้กับตนเองคือมาเรียนตัดหยิบ อ่าอย่างเก่งก็ถ้าว่าอันนั้น <laughs> ถ้าหยิบบ่ได้ถ้าว่าตั้งใจดีๆเราก็เฮ็ดได้หมดทุกอย่างแหละทุกคนเราเฮ็ด อ่าตั้งใจเราความพยายามเราอยู่บ่อนใดความสำเร็จเราก็อยู่บ่อนนั้นแต่ต่างแต่ว่าเราจะสำเร็จไวหรือช้ากว่าคนอื่นเท่านั้นแหละทุกคน แต่ว่าในความคิดของน้องตุ๊กคือวิชาชีพฝีมือที่แบบอ่าได้เรียนไปได้นำใช้แน่นอนเนาะบ่นำใช้น้อยก็นำใช้หลาย คือได้มาเรียนแบบนี้ก็หนึ่งก็อยากเรียนแบบไปตัดซิ้นตัดเสื้อให้ตัวเองนุ่งเนาะทุกคนเนาะอิหยังขาดหน่อยหนึ่งก็ร้องหาแม่ไปหาร้านก็ก็มีความคิดว่าเออเขาก็ได้ตัดดีได้หยิบดีอยู่น้องตุ๊กก็เลยว่าอยาก ก็เลยว่าอยากอั่น อยากมาเรียนเอาความรู้เอาประสบการณ์ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นแล้วก็น้องตุ๊กก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้าน อันนี้สามารถเฮ็ดอยู่เรือนก็ได้เนาะทุกคนเนาะอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดก็คนก็สามารถเข้าถึงเราได้ถ้าว่าเราตัดงามตัดคักเนาะทุกคนเนาะอืมก็เป็นเพิ่มแหละทุกคน และสิ่งที่น้องตุ๊กเรียนมาจากมหาวิทยาลัยได้ใช้บ่ได้ใช้เนาะแต่ว่าน้องตุ๊กยังบ่เคยได้ลองไปเฮ็ดเวียกอ่านำบริษัทจักเทื่อเนาะทุกคน แต่ว่าในระหว่างในช่วงสามเดือนนี่ก็จะหาเวียกเฮ็ดเสริมไปนำเนาะทุกคนค้าขายบ่แต่ว่าเจอน้องตุ๊กน่ะมักค้าขายได้แต่ว่าส่วนหลายแล้วค้าขายก็บ่ค่อยปานใดเนาะทุกคนเนาะ <laughs> คือมันขึ้นกับลูกค้าลูกค้ามาหาเราบ่จั่งซี้ค่ะมีมีคนแชตหาน้องตุ๊กแล้วเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กขอไปลมกับเพิ่นก่อนเด้อทุกคนอ้ายว่ามารับเราน่ะ
อ่า
แม่นบ่
อืมห้วยหงส์พุ่นน่ะ
ฮะ
ห้วยหงส์
ห้วยหงส์ตรงนั้น
เอ่อทางตามมิไซฮู้บ่ต้นคูนฮู้บ่
<laughs>
เออมาแถวๆนั้นแหละเออ
มานำมานำแอปแม่นบ่เพิ่นชื่อหยังเกาะไปไปส่งเราเด้อ
เลย เอ่ออินเดเวอร์
InDriver เนาะ
อ่า
ไปส่งอยู่ตลาดเช้า เอาไปทุกคน เดี๋ยวนี้เพิ่นมาหาเราแล้วเนาะเดี๋ยวเราออกเดินทางไปตลาดเช้ากันเลย ร้อนขนาดนี่เป็นครั้งแรกที่ลองใช้แอปเนาะ ก็เลยบ่รู้ว่าปักหมุดถูกบ่หรือว่าบ่ถูก แต่อยากหอบอ่าเฮ็ดเวียกมาได้จักปีแล้วก็กับอันแอปนี่นะ
โอ้บางช่วงบ่แม่นเป็นปี
อ๋อรับเป็นบางช่วงว่ะถ้าไกลแล้วมันไปรับว่ะ
อืม อืม
อ๋อ
โอ้ยเป็นเอาไปหาโตแล้วมันค่าเอาอาหารโต
อ๋อ
ค่าก็เลยเอาพักเลย
โดยโดยสมมุติว่าเรามีรถเองแล้วเรารับก็ได้วะ
ได้คันนี้หนังสือเอกสารครบ
อ๋อ
เอกสารครบรถเครื่องมันได้
อ๋อ ทุกคนอ๋อกะว่าจักนาทีฮอดอะตลาดเช้าแป๊บเดียวเนาะไกลๆนี่เนาะ
ถ้า ถ้า
อ๋อ เดี๋ยวเดินทางไปฮอดตลาดเช้า ขี้คร้านย่างออกจากห้อง ร้อน ทุกคนมันมีทางเลือกหลายแหละมีแบบ อ่า เอิ้นรถนำแอปแล้วก็เอิ้นรถมา หรือว่าย่างออกมาปากห้องแล้วก็มาต่อรถเมล์ก็ได้ แต่ว่าน้องตุ๊กนี่คือสิขี่รถอันที่เอิ้นมาจากในแอปแล้วก็ไปคันตอนกลับขี่รถเมล์กลับ ทุกคนในเฮาขี่รถมาฮอดประตูชัยแล้วเป็นวงเวียนที่เยอะที่สุดในตอนแล้วเนาะ เพื่อสิฮอดตลาดเช้าแล้วทุกคนแถวๆนี้ก็ตึก ของการบ่บริษัท เที่ยวมาเที่ยวคือใช่ ขึ้นไปคือวิวคือสิคักอยู่ มันติดไฟแดงต่อไปนะ อันนี้เป็นตอนตอนสวย ร้อนขนาดแดดร้อนมาก ถ้า
ที่แอปเพิ่นเอิ้นตัวขอสามสิบเลย เอ้ยสหกก็ได้
หกพันขอบใจ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดอ่าตลาดเช้าแล้วเนาะซึ่งเราก็สิย่างเลาะออกไปตึกโตโตเก่าเรายังบ่ขึ้นตึกโตใหม่เนาะ ก็ขอย่างเลาะไปนี่ คนเดี๋ยวนี้เราก็ย่างลัดออกมาทางฟากนี่แหละเนาะทุกคนฟากคิวรถเมล์เด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวนี้เราก็สิย่างลัดออกไปหาตึกทางฟากนั่นเนาะทุกคนเนาะตึกทางทางฟากนั่นทางตลาดหนองจันหรือว่าตลาดนั่นครัวดินนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กจะไปสอคำเก่าเนาะทุกคนแต่ว่าตึกเมอนี่ก็น่าเลาะอยู่ได้แต่ว่าเดี๋ยววันนึงเราจะกลับมาเลาะเนาะเราไปสอกอ่ะคำเก่าก่อนแล้วเราจึงกลับมาเลาะเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็เดินค่ะย่างอยู่ในอันย่างอยู่ในแถวตลาดเช้าเนาะทุกคนมาคนเดียวมาคนเดียวก็เสียเงินไปแล้วแสนหนึ่งใช่เดี๋ยวเราจะมาเลาะทางนี้เนาะอันนี้ก็เป็นโซนฝากรถของของเฟิร์นเนาะทุกคนเนาะก็คอยย่างไปเดี๋ยวนี้หิวน้ำเดี๋ยวไปสอกเลาะซื้อน้ำซื้อหยังกินเนาะอันนี้คือรถตุ๊กๆคือแบบจ้างรถจ้างรถจ้างเนาะทุกคนจะไปใส่กับไปจ้างรถไปคือน้องตุ๊กก็อืมร้อน ร้อนมากเลย คือน้องตุ๊กได้อ่าอันเอิ้นรถนำแอปมาเนาะยี่สิบหกพันเนาะทุกคนแต่ก็ขี่รถมาก็บ่ไกลหรอกคันถ้าขี่รถจักรถ้าขี่รถเมล์ก็คือน้องตุ๊กต้องได้ย่างออกมาจากกันอ่าห้องแถวอะนะค่อนข้างไกลมันก็ร้อนแหน่น้องตุ๊กก็เลยเอิ้นรถในแอปเนาะโอ้
คนมันจับคน
ย่างข้ามทางมาไปทุกคนโคตรร้อนเลยข้ามมาทางฟากนี้แล้วเนาะเดี๋ยวไปย่างเลาะซอกซื้อเครื่องเนาะโอ้โซนนี้เป็นโซนอาหาร
ไม่ ดอแหนมแหนมดอเด้อ เอายาวก็นี่มีบอกเบอร์ยาวเออได้บ่มา เป็นทำบ่มีเรียกแล้วนี่
ทุกคนแถวนี้คือเพิ่นขายเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าไหมบักงามๆเนาะเป็นเสื้อไหมบ่บักงามๆหลายๆโตเนาะ
แซมดอกกุหลาบเลยมั้ย
บ่มีปันเก่าอ่ะ
เอาคน
ขายแล้วเด้อ
Cần nhăm hả? Đây cần nhăm may, cần nhăm chọt.
กระลำจอกขายแล้วเด้อ
Hạ phân hốc phân thì sức phân. Hạ phân cần nóm chuối nha.
ห้าพันขนมจ่วย
Ừ.
สิบพันละจอก นี่วะ
Sức phân này chọt dài nha.
ว่าจอกนี่หรือว่าจอก
To, to cái này là hốc phân.
นี่ จอกนี่ละหกพัน
Ừ.
เออเอาจอกนี่หก
Ừ. Đây. Ờ, không cho bỏ.
เป็นตาแซ่บขนาดร้อนๆอันนี้ต้องกะแล่มเนาะ
Ừ. Rồi đây. Đây. <coughs> Chọt này hả? À cái đây.
หกพันบ่น่ะ
Ừ.
เออ
Này. Đây. Đây hả?
กะแลมเย็นๆ อืม หวานแบบนี้จังแบบนี้อ่ะทุกคน อืมหอมๆจับยา อืม อืม แซ่บเดี๋ยวไปสอคำเก่าต่อไปนะทุกคนออกมาเฮาจะได้คำเก่าว่ามึง คือน้องตุ๊กอยู่ทางหลัง ของภาคสันเนาะทุกคนเนาะที่ห้างที่ใหญ่อยู่ในอัน อ่าแถวนี้อันถ้าว่าตอนเช้าเพิ่นจะมาขายอัน ประเภทแบบพวกผักสดเนาะผักสดผักหยังแต่ว่าจะเป็นตอนเช้าๆเช้ามืดเด้อทุกคน แต่ถ้าเป็นตอนสวยแบบนี้คือจะบ่มีก็จะมีเครื่องเสิร์ฟทั่วไปจะเป็น แบบ เครื่องนุ่ง แล้วก็เสื้อไหมประมาณนั้นเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเลาะมันกันเด้อทุกคนส่วนนี้จะเป็นเครื่องสำอางและเป็นอันแนวเก่าคุ้มแหละ ไปสอกเมืองกัน ทุกคนน้องตุ๊กกลับไปหาเลาะซื้อ เครื่องมาแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ได้มาปั่นเก่าสองอัน ได้เสื้อไหมสองผืนเนาะน้องตุ๊กก็เลย ย่างเลาะ ย่างเลาะไปทั่วเลย เลาะตลาดแถวนี้แหละทุกคน ก็ก็เห็นเขาขายจักรขายหยังบักหลายๆเนาะนี่ตัวแทนจำหน่ายจักรเครื่องจักร จักรหนีบหั้นนะคุณภาพแล้วก็แบบมีผ้าไหมมีเสื้อไหมบักหลายเด้อทุกคน เนี่ย หลายๆน้องตุ๊กก็สิย่างไปทางฟากซันทางฟากนั้นเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งว่ามีแนวกินบ่เดี๋ยวนี้เลาะมาแล้วก็เริ่มเมื่อยแล้วทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กย่างไปฮอดพู้นแล้วน้องตุ๊กก็สิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเด้อทุกคนเด้อ ทุกคนอันนี้เป็นบริเวณอ่าคิวรถเนาะทุกคนเนาะเป็นรถเมล์เขียวที่จะไปแต่ละสถานี เป็นอ่าคิวรถเมล์นครหลวงก็ว่าได้เนาะทุกคนเนาะจะ มีค่าใช้จ่ายตามระยะทางถ้าเราอยากไปสถานีเดียวเราบ่มีรถเราก็ขึ้นนี่เลยได้เลยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กขอไปกินข้าวทางนี้ก่อน กินข้าวเปียกก่อนที่จะมาขึ้นรถอยู่นี้เด้อทุกคน ร้อนมากเลย กินข้าวเปียกนี่ก่อนเนาะ <laughs> อืม ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาโผล่อยู่ทางหน้าละหน้าทางนี่เนาะทุกคนเนาะอยู่บ่อนอันคิวรถ คิวรถตลาดเช้าเนาะทุกคน ขอสั่งเฟอสั่งข้าวเปียกกินก่อนเนาะคือแบบมาแต่ตอนเที่ยงเดี๋ยวนี้ก็สี่โมงแล้วก็สิหมดโมงรถละขอกินแล้วก็ขอไปขึ้นรถนี่ได้น้ำเย็นๆ ชื่นใจ ขอกินข้าวกันเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นรถเมล์กัน ทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาก็บ่มีรถ แต่ว่าบังเอิญอ้ายเรามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เราสิไปส่งเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่า โชคดีไป ไป ทุกคนมาแวะอยู่อีกจุดหนึ่งคือเป็นประตูไซเนาะเป็นจุดอ่าวงเวียนที่ง่ายที่สุดในนครหลวงแล้วก็เป็นนี่เนาะ ทุกคน แน่อยู่บรรยากาศบ่คักๆงามๆเนาะทุกคนเนาะเขาว่าคือถ้าถ้าคืนนั้นถ้าได้มาลอดประตูไซก็จะเฮ็ดให้เรามีโชคมีชัยแล้วก็เฮ็ดหยังก็คือแบบมี มีความสำเร็จนั่นเองเนาะทุกคนก็เลยว่าผู้มีแขกคนแขกไปใดมาก็ได้มาเที่ยวทางนี้เด้อเที่ยวประตูไซเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวหลากหลายแล้วก็ เพิ่นจะขายของที่ระลึกเนาะอยู่ในนี่แหละทุกคน อืมบักคักๆงามๆวิวกำลังงามเลย แน่ แต่ว่าน้องตุ๊กอาจจะบ่บ่เข้าไปให้เบิ่งเลยทุกคน พอดีแล้วมันค่ำแล้วยามบ่มีรถเมล์ยามบ่มีรถแต่ว่านี่ก็น้องตุ๊กก็ได้เอิ้นรถมาอีกเนาะทุกคนเนาะเอิ้นรถมารับแต่ว่าก็เลาะไปซะเลาะไปอีกหน่อยนึง เพิ่นจะขายเครื่องของที่ระลึกเนาะ แล้วก็ แต่บ่ว่ากล้องเราจะเห็นบ่ซูมเห็นบ่เนาะทุกคน ขึ้นได้บ่นะ วู้ นี่เนาะ เห็นไหมเอ่ย ทุกคนเขาเจ้าบ่ให้ขึ้นแล้วเพราะว่ามันเป็นมันมืดโมงแล้วเนาะทุกคนเนาะหมดโมงที่จะขึ้นเทิงแล้วไปมื้อหน้าน้องตุ๊กจะพาขึ้นประตูไซอยู่เทิงเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กคือใกล้มาแล้วน้องตุ๊กก็เลยมาแวะลอดประตูไซเฮอมีโศกมีไซเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์อ่าแห่งการแบบหยังเกาะแห่งแห่งการอ่าชัยชนะเมื่อก่อนเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นอ่าอนุสรณ์สถานแบบให้ลูกหลานเบิ่งหั้นนะทุกคน <laughs> แต่แขกไปได้มาอิหยังมันเป็นปฏิยกรรมที่สำคัญอันหนึ่งเนาะของอันคนลาวอู้ทุกคน หังมิ่มอะหังผึ่งบักเยอะนะอยู่นั่นอยู่นั่นนะปอบักคักๆนี่วิวกำลังงามเลยถ่ายรูปกำลังคักเลยนะทุกคน แสงกำลังได้ <laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กขออันโตไปกลับบ้านก่อนเด้อนักท่องเที่ยวกำลังหลายเลยช่วงนี้ คนมาเที่ยวมาหลายแต่มาแต่ต่างประเทศเป็นเกาหลีบ่จีนบ่เนาะคนบักหลายแต่เพิ่นก็เริ่มปิดแล้วเพราะหมดโมงถ้าบ่หมดโมงนี่พาขึ้นอยู่ นี่แต่ว่าน้องตุ๊กมาเลาะซื้อเครื่องเนาะซื้อเครื่องอยู่ตลาดเช้าก็เลยใกล้มาน้องตุ๊กก็เลยมาแวะชมประตูไซเนาะเคยขึ้นเทื่อนึงเมื่อตอนนั้นที่มาเวียงทำอีดครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่ได้เลาะอีกเลยเลยอันนี้ก็เป็นการแบบว่าได้กายมาแล้วก็เลยมาพักผ่อนมาแบเบิ่งอ่ามาแบเบิ่งแบชมเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กกลับบ้านก่อนเด้อกลับห้องกันเนาะทุกคน ทุกคนเนี่ยนะคะกำลังขี่รถกลับห้องเนาะแต่เราขี่รถมาทางฝากนี่อ่าออกจากประตูไซมาทางทางหลวงเนาะโชคดีได้มื้อนี้ได้มามาทางประตูไซแล้วก็ได้มาทางทางหลวงเนาะถึงว่าจะขี่รถไกลก็ตามเห็นทางหลวงซะบ่ทางหลวงอยู่พู้นเห็นแต่หยอนเนาะทุกคนพาลัดเขานี่วะเออเขาทางหลังอันทางหลวงทางหลังว่าทางหน้าถามซุคนรถบ่มีคำตอบเนาะทุกคนนี่เด้เด้เด้เห็นจอมพระธาตุหลวงแล้วทุกคน ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มาฮอดห้องและเด้อน้องตุ๊กไปซื้อนี่เสื้อไหม ให้ลูกค้าเนาะนี่กับเสื้อลูกไม้ แล้วก็มีกำเก่าเนาะเออกำเก่าหรือว่าปันเก่าเนาะทุกคนที่แบบเพิ่นเสื้อออกงานเลยเนาะสิเป็นทรงเลย แล้วก็น้องตุ๊กก็ไปแหวประตูไส้แล้วก็ไปแหว หลายบอนซอเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนั้นเนาะทุกคนเนาะ ส่วนขาเดินทางในการเดินทางไปคือทั้งหมดก็ถึกอยู่ห้าสิบพันเนาะทุกคน เพราะว่าจ้างรถไปแล้วก็จ้างรถกลับเนาะอืม เฮ้ยเมื่อยห่อน เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนาะทุกคน ไปล้างต้นล้างโตนคือเหนียวเมิดนี่นะ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อแล้วก็น้องตุ๊กก็สิไปฝากเครื่องให้เพิ่นก่อนเด้อ บ๊ายบาย